LONKING พาลุยเทปนี้ พี่นีโน่และน้องยุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารอร่อยๆกันที่ร้านครัววันเพ็ญร้านลับที่ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหน ก็รสชาติเด็ดโดนใจพี่นีโน่ทุกจาน
ลุ้นค่ะ
อร่อยมาก ทำไมมันหลบอยู่ตรงนี้
ตามมาด้วยการแข่งขันสุดตื่นเต้นลุ้นระทึกจนทำให้นั่งไม่ติดกันไปเลย
คุณคิดว่าใครเหนือกว่ากัน
ผมครับ ผมครับ
โอ้โห
เฮ้ยนี่ผมถามโอ้ผมถามน้องพี่รีบตอบเลย
อันนี้ไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ปิดท้ายด้วยคำแนะนำดีๆ ในการเลือกใช้เครื่องจักรกลหนัก LONKING จากผู้ใช้จริง
สอบถามหลายๆอย่างคือ
อืม
ทั้งปั๊มทั้งเครื่องทั้งตัวเดินเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต่างกับยี่ห้อแพงๆ
ค่ะ ค่ะ
กับราคายังย่อมเยาความมาตรฐานเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังการขายผมว่า
ดีมาก
ดีมากเยี่ยมมากเลย
อืมเชื่อถือกัน
ได้
เชื่อถือ
ได้นะ
ได้ใช่ค่ะ
กันนะครับผม
ติดตามชมทั้งหมดนี้ได้ วันศุกร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง ที่ช่อง LONKingThailand และ Facebook Page LONKingThailand แล้วเจอกัน